สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรตัวเดียวบนล่างแม่นๆนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรหนึ่งที่เดินดีนะครับผมสถิติก็สิบห้างวดติดแล้วนะครับ งวดที่สิบห้าก็คืองวดที่ออกห้าสามศูนย์ที่คำนวณได้เลขห้านี่นะครับ เป็นงวดที่สิบห้าแล้วนะครับที่เข้า เข้ามาตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่นะครับเป็นตัวเดียวที่มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คำนวณได้เลขห้าผลปรากฏว่าเข้าที่หลักร้อยนะครับวิธีการคำนวณสูตรนี้ก็ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ตัวเดียวนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดใหม่ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดใหม่นะครับผมสูตรนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ หลักร้อยนะครับเลขห้าหลักหน่วยบนเลขศูนย์หลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งนะครับสามบวกสามได้หก บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขเจ็ดบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขแปดบวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขหกบวกหนึ่งคงที่นะครับ ห้าบวกหนึ่งนะครับได้หก หกบวกหก สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าบวกแปดได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหก สามสิบสาม สามสิบสามบวกหนึ่ง สามสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับสูตรนี้ได้เลขสี่ ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะมาหลักไหนนะครับผมในงวดใน งวดครั้งที่สิบหกแล้วนะครับ งวดที่สิบห้าก็ผ่านไปงวดที่สิบหกก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าจะเข้าหรือไม่นะครับ มาได้ทุกหลักนะครับผมทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ ลงหลักหน่วยล่างให้ไปก็น่าจะมี น่าจะมีเลขสี่ติดอยู่เนาะ เมื่อกี้นี้ นี่นะครับหน่วยล่าง หน่วยล่างตัวเดียวเมื่อกี้ที่ลงไปก็มีเลขสี่อยู่นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหลักหน่วยหรือจะมาหลักสิบนะหลักสิบก็มีเลขสี่เหมือนกันนะครับ นี่สิบล่างตัวเดียว สูตรใหม่ ก็มีเลขสี่เหมือนกันนะครับดังนั้นถามว่าเลขสี่มีโอกาสไหมก็มีโอกาส มีโอกาสที่จะมาได้เหมือนกันนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ลอง นำไปพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับผม สูตรมันก็ตอบได้ยากนะครับว่ามันจะเดินต่อหรือมันจะหลุดนะครับ นอกจากสูตรนี้มันก็ยังมีสูตรที่เป็นเลขเก้าอีกสูตรหนึ่งที่ผมเคยลงให้แล้วปรากฏว่ามันหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยมันหลุดอาจจะอยู่ที่อีกสูตรหนึ่ง อ่าสูตรนี้ รูดวิ่งรูดบนล่างตัวเดียวเหมือนกันนะงวดก่อนเนี่ยผมเห็นเลขเก้ามันเด่นมากนะครับสูตรนี้ผลปรากฏว่าไม่มานะครับหลุด สูตรนี้ก็แสนบวกกันสี่ครั้งบวกหมื่นบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกหนึ่งคงที่ได้ตัวเดียวเดี๋ยวจะลองคำนวณสูตรนี้ดูนะว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรนี้ นะครับ ใช้หลักแสน บวกกันสี่ครั้งนี่นะครับแสนบวกกันสี่ครั้งบวกหมื่น แสนบวกกันสี่ครั้งนะครับเลขหนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้เลขสี่บวกหลักหมื่นเลขหก บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สองเลขสามบวกหลักสิบท้ายครั้งที่สอง สองครั้งหก หก สิบสองบวกหนึ่งคงที่นะครับ สี่บวกหกได้สิบบวกสามได้สิบสาม สิบสามบวกสิบสองได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่ง ยี่สิบหก ได้ยี่สิบหกนะครับได้เลขหก สูตรนี้จะกลับเข้ามาเดินต่อไหมนะครับได้เลขหก อันนี้ก็เป็นตัวเดียวบนล่างเหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับไม่แน่มันอาจจะกลับเข้ามาเดินต่อก็ได้นะครับ แต่สูตรที่ยังเดินอยู่ก็คือสูตรที่เป็นเลขสี่เนาะนี่สูตรนี้เลขสี่ ตรงนี้ก็ลงเอาไว้ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับยังจะมีสูตรใหม่ๆที่ผมเตรียมไว้อีกหลายสูตรนะครับเดี๋ยวจะเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้านี้เดี๋ยวจะไปลงสองตัวล่าง สูตรวิ่งล่างง่ายๆครับนะครับจะมีสูตรวิ่งล่างง่ายๆลงให้ดูสูตรใหม่อีกนะครับรวมทั้งสูตรเก่าด้วยนะครับเพราะว่า สูตรวิ่งบนง่ายๆเลยลงไปแล้วเนาะเหลือสูตรวิ่งล่างนะครับเดี๋ยวก็เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแค่คลิปสั้นๆสำหรับสูตรตัวเดียวบนล่างที่ใครตามสูตรนี้อยู่นะครับได้เลขสี่นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ